เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เฮ้ย เราต้องโชว์ MC โอเค เฮ้ย หลังผม โอ้โห ไม่ทันแล้วครับ ขวามือผม งงไปดิเพื่อน โอ้ย โดนซ้ายมือยิงครับ โอ้โห เฮ้ย ใครยิงผมวะ อ๋อ นั่นไงเจอละ ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย ก็มาดิครับ ผมว่าผมตายแน่เลย โอ้โห ยิงลมไปหน่อยครับ หลังกล้องครับ เฮ้ย จะวัดกับปืนผมเหรอเพื่อน เฮ้ย โดน AWP เลือดลดโคตรน้อยเลยท่านผู้ชม หลังผมมีครับ ตายไปดิ โอ้ย โดนหลังยิงอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ติด อย่าติด อย่าติด ซ้ายมือ เอ้ย นักล่าครับ นักล่า เออนักล่าเว้ย นักล่า โอ้โห เวรกรรมกระสุนเปลี่ยนอยู่ AK เขาลัดคิวผมครับ ขวามือผมมีครับ เออ ตายไปดิเพื่อน งงไปดิเพื่อน โอ้ย เรียบร้อยครับ งงไปดิ เออ หลังเกิดเงิน โอ้โห ยิงลมไอ้บ้าเอ้ย ทิ้งระเบิดได้สวยเลยเพื่อน หลังครับ เอ้ย โอ้โห หนีไม่พ้น ไม่มีใครเกิดตรงนี้ใช่ไหม โกดังมีครับ เฮ้ย ไหนวะ โอเค 3 คิวครับ โอ้โห ของจริง เฮ้ย ยิงหายเลยท่านผู้ชม เฮ้ย อะไรครับ อะไรครับ มองหน้าทำไมครับ ใจเย็นครับ เอ้ย ไม่ได้กินผมหรอกเพื่อน โอ้โห ของจริงว่ะท่านผู้ชม <laughs> โคตรสุดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ไปลุยกันต่อเลยครับท่านผู้ชมผมจะบุกดีป่าวะเนี่ยบุกครับเดินแล้วมาขนาดนี้แล้วก็ต้องบุกแล้วท่านผู้ชม โกดังผมเห็นแล้วครับ โอ้ยโอ้โหไม่ทันครับ ผมว่ารอบนี้ผมตัดเข้าโกดังเขาดีกว่าครับท่านผู้ชม โอ้โหมากันเยอะเลยครับ เคตายไป เคตายต่อไปครับ ไม่ต้องเล่นครับ ตายต่อไปครับ หมดไปครับ โอ้ยโอ้โหเวรกรรม เว้ยเมื่อกี้นี้จัดว่าเด็ดเลยนะท่านผู้ชมอย่างพิ้วครับ เข้าโกดังเหมือนเดิมครับ ตายครับ ตายต่อไปครับ ผมแอบไว้ก่อนท่านผู้ชม ระเบิดยัดครับ โอ้โหเวรกรรมผมไม่ได้ระเบิดฟรี ให้ตายเถอะทำไมผมไม่ได้ระเบิดฟรีวะเนี่ย โอ้โหเอ้าเลือดไม่ลดเฉย เดินเข้ามาก่อนครับแคบมีครับท่านผู้ชม สวยเพื่อน เฮ้ยใจเย็นสหาย เคสวยครับ
ทีมของคุณ
ผมเดินตัดมาแบบเดิมครับโอ้ยโดนแสง ตายครับวิ่งกลับท่านผู้ชม โอ้โห รอดด้วยเว้ย ตามด้วยแสงครับ โอ้โหผมตายอ่ะ ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วรอบนี้เราเปลี่ยนบ้างครับเขาน่าจะรู้แล้ว <laughs> เอ้ยขอเปลี่ยนเส้นทางบ้างครับรอบนี้ เฮ้ยแต่เพื่อนเราบุกไปแล้วว่ะท่านผู้ชม สวยครับ เสียดายครับผมไม่ได้คิว โอเค2คิวครับ อุ้ยรอดได้ยังไงวะเนี่ย สวยครับเพื่อน
ทีมของคุณทีมของคุณ
ผมเดินตัดมาแบบเดิมครับโอ้ยโดนแสง ตายครับวิ่งกลับท่านผู้ชม โอ้โห รอดด้วยเว้ย ตามด้วยแสงครับ โอ้โหผมตายอ่ะ ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วรอบนี้เราเปลี่ยนบ้างครับเขาน่าจะรู้แล้ว <laughs> เอ้ยขอเปลี่ยนเส้นทางบ้างครับรอบนี้ เฮ้ยแต่เพื่อนเราบุกไปแล้วว่ะท่านผู้ชม สวยครับ เสียดายครับผมไม่ได้คิว โอเค2คิวครับ อุ้ยรอดได้ยังไงวะเนี่ย สวยครับเพื่อน โอเคผมได้คิวครับ สวยเพื่อน โอเคได้คิวครับโอ้โหเล่นซะเกือบตายเลยว่ะ เอาเจอแล้วครับ หุ้ยลม สวยเพื่อน เฮ้ยหลังไม่ทันแล้วครับ เราต้องบุกครับการบุกเท่านั้นที่จะครองโลกท่านผู้ชม โอ้เขาไม่เล่นตรงนี้เลยครับ อุ้ยอ้าวเวรกรรมตายกับระเบิด โอ้โหเมื่อกี้เขาดับฝันผมเลยครับได้มาแค่คิวเดียวเอง ชึบ ป๊าบเดินตัดเลยครับ ตรงกล่องเมื่อกี้ผมเห็นครับ เอาได้คิวเฉยเลยท่านผู้ชม ก็มาดิครับโอเคขวาเขายังไม่ตัดครับ เจอแล้ว เจ็บครับ
ภารกิจลุล่วง
โอ้โหเพื่อนผมอุตส่าห์จะเอาคิว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคไม่โดนแสงครับ ผมปาระเบิดยัดไว้ก่อนท่านผู้ชม โอเคตายไปครับ เราต้องระวังเป็นพิเศษครับท่านผู้ชม โอ้โหแสงมา โอ้ยแค่ติดจางๆครับ โอ้โหแสงมาเพียบเลยท่านผู้ชม โอ้โหโดนสอยหัวอีก ไอ้บ้าเอ้ยจิตใจเขาโหดร้ายเหลือเกิน เห็นหนึ่งครับ ตายไปครับ ผมว่าผมตายแน่เลยว่ะ แคบครับ ไม่ทันแล้ว เราตัดแบบโชคชะตากันเลยเพื่อน
Okay.
โอ้โหลมทุกนัดครับ โอ้โหเอาอย่างได้ระเบิดฟรีครับท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้เป็นไงท่านผู้ชม น่านเป็นไงของจริงไหมครับ โอเคตายไป ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไหนอะไอตัวโปอะมาดิโป ซ้ายมือผมมีครับท่านผู้ชม 2 ลูกเลย ซ้ายมือเราครับ โอเคตายไป ยังมีอยู่ครับ โอ้ยโดนแสง หลังผมจะเข้าครับ โอ้ตายคู่ไปดิ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับโปรสไนยอดนักแข่งนี่แม่งต้องไปแข่งมาแน่นอนเลยนะครับถึงมีสไนทองออกมายิงเราเนี่ยอันนี้ผมไปชดนะ คือผมไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงแล้วนะครับผมว่าผมพูดไปหมดแล้วนะครับในเรื่องของอะไรพวกนี้เนี่ยพอเราพูดไปหมดแล้วใช่ป่ะแล้วเราก็ยังมาเจออะไรแบบเดิมอยู่เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบบอกตรงๆนะครับว่าโคตรแย่เลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยขอแค่นี้ดีกว่านะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ชื่นชอบเจ้าปืน M4 เงินกระบอกนี้เนี่ยหรือว่ามีความหลังกับปืนนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ